ชาวบ้านได้ ถูกการไปตรงนี้การเราไม่ได้ ทางไอ้หนังบอวิ่งมันนั่นแหละ มันก็แค่กันในที่ว่าแค่นั้นก็มา
อันเนาะ
มันยังไม่มีปั๊มเลยครับฝนตกไว้ครับ
ไม่เอาวันประมาณกี่กิโลได้ปกติ
ตรงนี้มันจะได้น้อยครับ
อือฮึ
3 5
ไอ้คัดพิจารณายังไงบ้างครับ
ก็ดูที่ทลายครับดู เอาเฉพาะทลายที่
คนที่มาขายเราต้องตรวจอะไรก็บ้างครับ
ถ้าบัตรประชาชนถ้าเป็นสมาชิกแล้วไม่ต้องตรวจถ้าเป็นขานอกก็เอาขอบัตรประชาชนเขาไว้
อืม เออคือหมายว่าถ้าคนแปลกหน้ามานี่
ครับถ้าเราว่าเราไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยถามก็เราขอบัตร
อืมอืม
ครับ
แล้วก็ในส่วนพวกที่ว่าเอารถซาเล้งมาขายเราลงตรวจพิเศษไหมพวกนี้
ถ้าเป็นขาประจำที่เห็นหน้ากันทุกวันก็ไม่ต้องตรวจ
อือฮึ
ถ้าเป็นแบบว่าแบบติดหน้าต้องขอตรวจนิดนึง
อือฮึ
ครับ
เพราะว่าเพื่อ
เพื่อกันขโมยช่วงนี้
อืมอืมอืม
ราคาปาล์มสูงด้วย
อืมอืมอืม
เนี่ยแล้วก็ ขโมยขโจรก็มากช่วงนี้
ครับผม
ครับ
ว่าตรงไหนนี่นะ ว่าเนี่ยโต๊ะ
เอาเลยมอบเลยครับ
นี่นะครับ นี่ส่วนปั้มนั่นไหม ส่วนปั้มนั่น อย่าโกงเรื่องเลย วันนั้นมาไม่ทันเดี๋ยวมาแค่นี้
ครับก็ อำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับก็ได้ รับ ประกาศนะครับจาก รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับลงนามมานะครับให้ ดำเนินการนะครับแจ้งนะครับลานเพ ในเรื่องการรับซื้อ ผลปาล์มนะครับที่ช่วงนี้มีราคาสูงนะครับตั้งแต่เดือนตุลาเดือนธันวาเนื่องจากปาล์มขัดคอนะครับ แล้วก็ เนื้อความนะครับในประกาศก็คือให้ลาน รับซื้อปาล์มนะครับ ขอ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับของผู้มาขายปาล์มนะครับเพื่อป้องกันการไม่มีแหล่งที่มาของปาล์มนะครับซึ่งก็เป็นมาตรการหนึ่งนะครับในการช่วยให้การลักขนปาล์มนะครับลดน้อยลงนะครับในพื้นที่นะครับก็สำหรับ ในบริบทของอำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับ ฝ่ายปกครองอำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับในอำเภอก็ได้สั่งการในที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับให้ ผู้นำท้องที่นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรรวมถึงชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะครับช่วยกันเฝ้าระวังนะครับดูแล ความปลอดภัยนะครับของ ในพื้นที่หมู่บ้านแล้วก็ในเรื่องของ การลักปาล์มนะครับซึ่งมีมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำนะครับก็เพิ่มความ เฝ้าระวังนะครับให้กับ ความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนชาวสวนครับที่ผ่านมานะครับก็มีการร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจับกุม ผู้ลักปาล์มนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งก็เป็นปัญหาหนึ่งในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะพื้นที่กาญจนดิษฐ์นะครับมีพื้นที่เพาะปลูกปาล์มนะครับ40,000ประมาณ 46,000 ไร่นะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการเพาะปลูกปาล์มนะครับมาก อันดับต้นๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ เฝ้าระวังดูแลอย่างต่อเนื่องและมีการจับกุมอย่างต่อเนื่องครับ